ด้วย
วันนี้ ขี่มาไกลเลย วันนี้เรามาถึงเส้น ไหนวะ มาถึงเส้นแบบเมื่อกี้ผ่านเทเวศมาเข้าถนนสามเสนมา นี่ครับร้านของน้อง ชื่อร้านอะไรวะ Thamadum Thammada Coffee Shop อืมร้านเล็กๆน่ารัก อยู่ในซอย ซอยสวน ขอไปอ่านก่อนนะ สวนอ้อย ซอยสวนอ้อย ประมาณเยื้องๆกับซอยสวนอ้อยหนึ่ง ร้านคูหาเล็กๆน่ารักเนี่ย น่าจะเห็นอยู่ ดีไปกินกาแฟของน้องกันดีกว่า น้องที่รู้จักคือน้องชื่อน้องมา เคยรู้จักกันมานานแล้วไม่ได้เจอกันนานแล้ว แต่ก็เดี๋ยว เนี่ยได้มีโอกาสมา มากินกาแฟแล้วก็เอารูปมาให้น้องเขาด้วย ผนังปูนเปลือยนี่ฉาบเหรอฉาบเลยใช่ไหมไม่ใช่ท่าทาใช่ไหม
ค่ะ ของเซ้งมาแบบนี้แหละ
อืม
ที่เซ้งมา
เซ้งมานี่คือเซ้งมาพื้นพื้นที่ร้านเลยเหรอ
ก็คน ใช่ ก็ไม่ทางร้านก็มาแต่งเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องเก่าอะไรเงี้ยแต่คนเก่าเขาเป็นเด็กสถาปัตย์อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยแต่งประมาณ
คือเซ้งมาตั้งแต่พวกอุปกรณ์อะไรด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่อุปกรณ์บางตัว หลายตัวก็ซื้อเพิ่ม
อืม อืม ไอ้คือตรงนี้พื้นที่นี่คือเช่า เช่าอยู่ใช่ไหมก็คือใต้ไอ้ตรงข้างบนด้วยปะ
ไม่ไม่ข้างบนของคนอื่น เช่าแค่ห้องข้างล่าง
อ๋อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะมาแบบนี้คือก่อนหน้านั้นน่ะมาอยู่ที่นานๆแค่ไหน
ก่อนหน้านั้น
กับงานงานเก่าอ่ะ
เอ่อ ทำบริษัทตัวเองมาประมาณสามปี
อืม
ใช่ แต่งานเอกสารอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวเรา
อืม
เพราะเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบคาเฟ่อยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วบวกกับพี่สาวเราก็เปิดร้านกาแฟอยู่แล้ว เราก็เลยแบบอ่ะโอเค หาทำเล ก็คือลองไปเรื่อยๆก็มองมองหาทำเลไปเรื่อยๆก็ยังไม่เจอ เผอิญมาเจอร้านนี้นี่ก็ วันแรกก็เอาเลยทันที
ณเวลาตอนที่เห็นประกาศดูทำเลแล้วก็ชอบเขาได้เลย
ทำเลปุ๊บก็มาเลยวันรุ่งขึ้นก็ที่เห็นก็ก็มาเลยก็
อ่า
ยังไม่รู้ทำเลอะไรนี้เลยแต่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันใช่เราแหละเพราะเราหา target ที่แบบ นักศึกษาแพทย์เพราะตรงเนี้ยเป็นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืมตรงนี้ลงมาอะไร
วชิระ
อ่า
ใช่
อืมอืม
คือมันคือ target เราแหละ
อืม
ก็เราก็ยังไม่รู้อะไรมากเรารู้ว่าตรงเนี้ยมันมีแค่โรงพยาบาลแล้วก็มีพวกนักศึกษาแพทย์มาก็ตัดสินใจทันทีว่าเฮ้ยเอาเลย
อืม
เราก็ลุยเลย
อืม
<laughs> ใช่
งั้นก็ เดิมเดิมก็การตกแต่งเดิมก็เป็นของที่อ่าของที่เดิมเนาะก่อนที่เราจะเซ้งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มาแต่งอะไรเองนิดหน่อย
อ่า
เพิ่มเติม
ถ้าเอาแต่ว่าเมื่อกี้มาบอกว่าพี่สาวก็มีร้านกาแฟอยู่แล้วนั่นคือมาก็รู้มีข้อมูลว่าบ้างแล้วในการที่จะทำอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ทำกาแฟใช่เราช่วยพี่สาวมาบ้างแล้วแบบ
อืม
บางทีแบบเราว่างงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปช่วยที่ร้านหนู
อ่า
<laughs> เราพอรู้บ้าง
เออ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 
แล้วเราก็ มานี้เราก็ไปเรียนเพิ่มเติม
อืม
สี่กันบ้างแล้วก็เลยแบบเออโอเคอยู่
อืม
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
แล้วเป็นไงตอนนี้ทำมาประมาณกี่เดือนแล้วอะ
เดือนนี้เข้าเดือนที่หก เข้าเดือนที่หกค่ะ
เข้าเดือนที่หกครึ่งปีละ
ใช่ ครึ่งปีละใช่เร็วมากครึ่งปีที่แบบ
ครึ่งปีครึ่งปีเนี่ย วัดผลได้แล้วนะครึ่งปีอ่ะ
ครึ่งปีที่แบบมาเดือนแรกก็คือโควิดเลย
อืม
เดือนแรกเรารู้สึกแบบเฮ้ยโอเคแล้วแบบลูกค้าเริ่มรู้จักเราแล้ว
อืมอืม
โควิดทันที
อันนี้คือระลอกไหนระลอกสองป่ะหรือระลอกสามนี้เลย
แล้วรอบสามเลยแรงเลย
อ๋อไอ้ช่วงหลังช่วงหลังช่วงสงกรานต์ที่แบบปล่อยปละละเลยตัวเองกันนะ
ใช่อันนั้นเลย แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆแต่ฐานลูกค้าเราไม่กระทบมาก
อ๋อ อ่าอ่า
ช่วงปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของเรามันเป็น
อ่า
take away อยู่แล้วส่วนมากจะเน้น take away
อืมอืม
ก็จะได้ฐานลูกค้าหมอ ก็ให้เราไปส่งที่โรงพยาบาลอะไร
อืมอืม
ใช่
โอ้ดีว่ะ
เดี๋ยวเท่าไหร่ ประมาณ อยู่
อันนี้อะไร
อันนี้ตัว Mocktail Coffee
Mocktail coffee ก็เกิดจากการเป็นเหมือนค็อกเทลใช่ไหม
ใช่ ใช
แล้วก็ผสมตัวเอสเปรสโซ่ช็อตเหรอ
่ มันเป็นไซรัปใช่เอสเปรสโซ่ช็อตไซรัปผลไม้ shake กับโซดา
อ๋อ เอาแล้วตัว ไอ
โทษนะคะ
มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่บอกว่า
ไซรัปผลไม้
สำหรับผลไม้มันเป็นเป็นผลไม้อะไรอ่ะ
shake กับ
บ๊วยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ มีเสาวรส
อ๋อ
ลิ้นจี่พีช
อ๋อผสมกันใช่ไหม
แล้วก็มะนาว
อืม
พี่คนไหนนะคะ
ได้ทุกคนมันแบบอุ้ยธรรมชาติธรรมชาติสนุกเหรอ
โอเค
คอนเทนต์เล็กๆแหละอืมอืมใช่ใช่วันก่อนเคยกิน น้องมันทำโคบูแล้วใส่ยูสุอะไรมาเนี่ย
เอ้ยความจริงที่เนี่ยยูสุอร่อยนะ
กิน อืม
จริงๆลูกค้าติดยูสุที่นี่กินทุกวันกินเมนูเดียวด้วยกินทุกวัน ลองไหมที่มันกินหมดเดี๋ยวทำยูสุให้ ถ้ายูสุจะใช้เมล็ดอีกตัวหนึ่ง
เมล็ดกาแฟเหรอ
ใช
เพ่ราะว่าอะไรอ่ะ
ให้มันเข้ากัน
มัน อ่าอ่าอาอ๋อหมายว่าเออรสชาติของเมล็ดที่มัน อันนี้คือคั่วกลางหมดเลยป่ะที่เที่ยวมา
ตัวไม่ใช่ตัวเนี้ย
เทฟฟรุตตี้ด้วย
ตัวเนี้ยจะเป็นคั่วอ่อน
อืม
อือหือ จะเป็น fruity หน่อย
อืมติดเปรี้ยวฟรุตตี้
ๆได้เดี๋ยวทำยูสุให้กินดีกว่า
นั่นแหละลองใช้เวลามาสักพักแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก ชอบ feel แบบนี้กับงานตรงนี้ใช่ไหมมีความสุขไหมเออร้านนี้ดีกว่า
สนุก สนุก สนุกสนุกที่ทำมัน
อ่า
ใช่ ชอบเวลาที่ลูกค้าแบบเฮ้ยพี่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์กลับมา
อ่าที่มีคอมเมนต์และปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าใช่ไหม
ใช่ ชอบ
อืม
ชอบคุยกับลูกค้าด้วยสนุก
เออดีนะแบบมันก็ตรงถูกจริตเธอแล้วดิเพราะว่าแบบ
ถูกถูกถูกเลย
อืม
ทำไปบางทีเราไปเจอขนมอะไรอร่อยแล้วก็ซื้อมาฝากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลายเป็นเพื่อนกันแล้วไงใช่ไหม
เรื่องกำไร ใช่ใช่ใช่เรื่องกำไรเราน้อยมาก
อืมเฮ้ย กำไรชีวิตพูดเหมือนแบบโลกสวยเนาะแต่เราว่ามันเราก็มีผลเลยนะที่เมื่อกี้มาเราเธอถามมาว่าเอ้ยรู้รู้สึกไงบ้างอะทำตรงนี้แล้วมีความสุขไหมหรือชอบไหมอะไรเนี่ยถ้ามันตอบถูกจริตแบบนี้เราว่าตอนตอนเวลานี้นะเป็นแบบนี้ไปแหละดีที่สุดเลย
ก็ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอะรายได้ต่างกันเยอะมากตอนที่ทำบริษัทตัวเองเนี่ยก็รายได้เยอะอะเยอะกว่านี้เยอะมาก
อ่าอ่า อืม อืม
แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวเราเลยเราไม่อยากตื่นขึ้นมาทำงานเลย
อ่า
เราเป็น feel ที่แบบต้องทำงานเหรอต้องไปเจอลูกค้าเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเจอกับเจ้าหน้าที่หรือดิวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่เราเราไม่อยากทำเราทำมาสามปีคือมันเต็มที่แล้วสำหรับเราเรา
อ่า รู้แล้วรู้แล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่เราแล้วเราก็แบบมองหาอย่างอื่นที่เราอยากทำแล้วเราก็ตรงเนี้ยเลยอะที่เราแบบเบนเฮ้ยเราจะต้องมาตรงนี้ให้ได้
อืม อ๋อ
คือเราตั้งใจที่จะทำกาแฟเลย
นะ ณเวลาที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดจากงานเดิมที่พิสูจน์มาแล้วสามปีมันพอมันพอเราว่ามันพอแล้วนะที่จริงบางทีปีนึงอาจจะไม่พอนะสำหรับเรามันเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งข้าม
อ่าฮะ ใช่ ตอนนั้นมันมันเหมือนกับแบบเฮ้ยรายได้เราเข้ามาเยอะอะ
อืม อ่ามัน
เราอยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ช่วงเวลาเราก็ได้เที่ยวก็ได้
อ่า
อ่าฮะตอนนั้นก็คือรายได้เราเยอะแต่พอเราทำมาเรารู้สึกแบบ มันไม่ใช่เราเลยสักนิดนึงอะถึงแม้จะรายได้เยอะแล้วเราก็มานั่งคุยกับตัวเองว่า
อ่า
เงินมันเงินมันตอบแทนทุกอย่างจริงเหรอมันตอบเราจริงเหรอ
อ่า อ่าอ่า
ไม่นะพี่
เออ
บางทีเงินกับความรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อ่ะเราก็เลือกแบบเรารู้นะถ้าเรามาทางเนี้ย รายได้เราจะลดลงเยอะเลยแต่เราเลือก
อืม อ่าถ้าเกิดว่าบริษัทของมามีมีมีทีมไหม หรือทำคนเดียวอยู่แล้ว
เมื่อก่อนมีทีมมีลูกน้องสองคน
อืม
อ่ะฮะแต่ว่าพักหลังเราก็ทำด้วยตัวเองแหละเชิงคล้ายฟรีแลนซ์แต่เราก็จดทะเบียนบริษัทนะเพราะเราดีลกับบริษัทใหญ่
อ่า
อือฮึ
อ๋อนั่นก็เลยถามที่ถามเพราะว่าถ้ามันมีองค์กรมันมีคนเยอะมันก็จะแบบจะล้มอ่ะเอ้ยจะเปลี่ยนมันมันไม่ใช่แค่เราแล้วไงแต่นี่ของมาไม่ได้เยอะ
มันยาก ใช่ใช่ ไม่เยอะ
ถ้าแบบจะพลิกก็พลิกได้ เลย
ได้ อันนี้ยูสุ
นี่ส้มยูสุ ตัวส้มอ่ะใช้ส้มอะไรป่ะมีมีมีพี่กับพี่ตัว
แนะนำ ต้มยูสุยูสุเฮา
ยูสุเลยเออแล้ว
ยูสุ
มันเป็นแบบเอาอันนี้
มันเป็นยูสุเพียวเล่อะ
อืมอืม
ก็จะมีเปลือกส้มยูสุลงไปในนั้นด้วย
อืม
ใช่
แล้ว
แนะนำให้ใช้หลอดดูด
กาแฟใช้เม็ดอะไร
ตัวนี้จะใช้เป็นคั่วอ่อนอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
จากดอยเวียง
โอ้ย แนะนำให้กินกับหลอดเถอะ
ใช่แบบว่าดูดไล่ layer มา
อ๋อโอเค ดูไล่ layer เพื่อส้มก่อนเหรอหรือว่าไง
แล้วแต่เลย
อืม
<laughs> แต่คือถ้าดูดกาแฟไปอย่างเงี้ยมันจะได้แค่กาแฟก่อนไง
อ่าอ๋อก็คือ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกอันไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ข้างบนอะได้กินกาแฟมาก่อน ขอส้มก่อนได้ไหม
อนุญาตเคลียร์นะคะ
เย้ยังไม่เจอกาแฟ อืม ส้มอร่อย
ส้มอร่อย
ส้มอร่อยเออรู้แล้วว่าทำไมเขาติด
ใช่ ใช่ส้มอร่อย
อืมอืม
ความจริงน่าเอาเมล็ดนี้ให้เนอะลืมไปพูดถึง ตัวนี้อร่อย
อ่า ฮานิมิสุ Blend อันนี้คือตัวแบรนด์เขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แล้วอ๋อเอธิโอเปีย
มัน
โกเตมาลาเอธิโอเปียนี่ติดอะไรติด fruity ป่ะ
fruity ตัวนี้จะเป็น fruity เลยแต่ว่าจะเป็น fruity ที่เบามากกินแล้วมันเข้ากับพวกผลไม้ต่าง
เพราะตอนจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบกาแฟช็อตจริงๆอ่ะ ติด fruity เราไม่ค่อยถนัด ถ้าถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เฉยๆนะ
ๆอ่าฮะ
เออแต่ว่าถ้ามันผสมแล้วเออมันแล้วมันไป blend กับผลไม้ไงน่าโอเคได้อะไรเนี้ย
อ่าอ่า
แต่อย่างที่บอกเราเราถนัดกาแฟนมไง เคยพยายามแล้วเคยพยายามแบบโอเคก็ต้องแบบ
นี่ เข้าใจเข้าใจนี่นี่ก็เหมือนกันกาแฟ
ไม่รอด
drip เลิฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็ถามว่าได้ไหมได้แต่สายนม
ท้ายสุดต้องกินออกมาให้อร่อยอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเพิ่งกินเดี๋ยวเพิ่งกินเยอะนะเดี๋ยวให้กินตัวอื่นอีก
วันนี้มา test เหรอ
เออ นี่มันยังไม่ค่อยเย็นพอ
วันนี้เราสองตัวแล้ว
ข้าวตัวนมเอาอะไรดีอะ dirty แล้วหนึ่งอยากชิมอะไรอีก ที่นี่ชาไทยก็อร่อย <laughs> ร้านกาแฟแต่ชาไทยอร่อย
ได้ได้ได้ เพราะเราว่าเราว่ามัน จะพูด signature ก็ได้ว่าคือถ้าถ้าคุณทำชาได้ต้องชาไทยก่อนด้วยด้วยนะรู้สึกว่ามันต้องบอกเอกลักษณ์แล้วเราก็กินกับชาไทยมาแต่เด็กไง
อ่า
บอกได้ตามเราของเราอะชาไทยสายมาเลด้วยซ้ำอ่ะ
ซีลอนใช่ไหม
เข้มข้น ฮะ
ซีลอนใช่ไหม
ใช่
ที่นี่ก็มี
อืม
ที่นี่ก็ซีลอนมาจากมาเลยเนาะ
เออ
เอาไทยหรือซีลอนดี
ไทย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  ยังไม่ได้ตรวจงานเลยตอนที่เขียนเสร็จแล้วมาปริ้น นั่นไง
อึ้งมากงดงาม
ลืม ลืมไปเอาชะง่อนผมออกว่าแล้ว
แค่นี้ก็สวยแล้วพี่จะเอาไปติดห้องนอน ชาไทยค่ะ
มา นอนฉี่แตกกันเลยวะเนี่ย โอ้ชาไทยสีเข้มข้นเลย
อันนี้จะเอาหวานปกติให้นะคะ
อืม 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 ชาเดิมๆของเรา อันไหนแวรี่ไทยทีเนี่ยเหรอ
ใช่
อืม อืม ได้ได้อารมณ์เดิม
ได้ปะ
ได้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 ความรู้สึกนั้นเลยไม่ไม่
ได้อยู่
ราคาก็ไม่สูงอ่ะนี่คือว่าตั้ง target ราคาไว้แค่ประมาณนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้านี่เหรอ
ไม่เพราะว่าใช่อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราเคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนเนาะ แล้วเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะตอนนี้เป็นพนักงานออฟฟิศอะเนาะเออ
เออ
รู้สึกว่าเรากินกาแฟแก้วหนึ่งเจ็ดสิบบาทเนี้ยเราคิดนะแบบถ้ากาแฟถ้าทั่วไปอย่างเงี้ยเราขายสถานที่เราก็เข้าใจเนาะแต่ของเรามันเน้น
อ่า
take away เน้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่อยากขายแพง
อ่า
อยากให้ลูกค้ากินได้ทุกวันอันนี้คือคอนเซปต์ร้านเลย
อืม เอาเอาพูดกันตรงๆนะเราก็อย่างรู้ว่าเราก็เสพพวกนี้กันมาเหมือนกันเราก็ เล่นทั้งกาแฟทั้งที่ราคาสูงไม่สูงอะไรนะ ราคา ราคาร้านมาเราเท่าราคาร้าน kiosk ทั่วไปจริงๆแล้วโดยที่ไม่ต้องมี
ใช่
space ของร้านก็ได้ด้วยซ้ำนะ
ใช่
อ๋อว่าคือตั้งใจอยู่แล้วว่ามันมันจะต้องแตะทุกคนได้ตอนแรกเราเข้ามาเราไม่ดูราคานะเราดูเมนูอะเราไม่ดูราคาเลยนะเพราะว่า
อ่า
โดยหลักอะถ้ามาตอนแรกเราฟัง target ของที่มาบอกอะว่าอาจจะเป็นแบบพวกนักศึกษาแพทย์หรือนักศึกษา กี่ราคามันได้ถึง ระดับเจ็ดสิบอะที่ที่มาบอกว่าที่มันแบบออฟฟิศทั่วไปได้
ใช่ใช่เขามีกำลังซื้ออยู่
เออเออเหมือน target จะเป็นแบบนั้น
อ่า
แต่ target แบบนี้มันแตะได้
ก็คือเรานึกถึงพวกนักศึกษาราชภัฏด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเราก็คือนึกถึงคนทั่วไปเลยอะที่กินซื้อกินได้ทุกวันไม่กระทบอะไรมากอะ
มากกว่า อืม อ่าอ่า เออไม่ต้องกังวลมาก
ใช่ กำไรน้อยหน่อย
อืม อืมอืม
เพราะว่าเรา อาจจะดูโลกสวยนะเราไม่ได้แบบว่า
อ่า
อยากรวยอะ ถ้าเราไปทำอื่นอะมันรวยกว่านี้แต่อันนี้คือเราสนุกอะ
อ่า เฮ้ยเราชอบมุมมองนี้ เออที่มาพูดมามัน ไอ้คำว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรวยมากก็ได้ที่ไม่แบบบางทีแล้วมาก็เลือกที่บอกว่า คือมาตอบได้อย่างหนึ่งเว้ยสำหรับเราคือมาไปแตะแล้วไงว่าไอ้ที่ทำเงินเยอะได้มันกูก็ทำมาแล้วไง
อ่าได้หลักแสนอะไรอย่างเงี้ยได้มาแล้ว
เออ กูแตะมาแล้วแต่ว่า มันไม่ตอบโจทย์ทุกอย่างที่เป็นกูว่าหวาอะไรเนี่ยใช่ไหมเออเออเฮ้ยอันนี้ดีเพราะว่ามันมุมมองจากคนคนทำจริงอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ใช่แบบเหมือนนะมันเอ้ย
ไม่ใช่
หนูนะคิดว่าแบบหนูแบบไม่เลือกเงินหรอกเนี่ยแต่ถ้ามันยังไม่ทำไงมันเรื่องหนึ่ง
เอาจริงๆพอเวลาเคยได้เยอะเรามาทำตรงเนี้ยด้วยสถานการณ์นี้ด้วยเฟลท้อ
ณตอนไหนณเวลาแรกของ
ณเวลานี้เลยด้วยซ้ำเฟลแล้วก็ท้ออยู่ว่าเฮ้ย
อืม
โหเมื่อก่อนนี้แบบเราวิ่งแป๊บนึงเนี้ยห้าพันคือง่ายมากสำหรับเราตอนเนี้ยก็จะได้ห้าพันพี่
อืมต้องกี่แก้วเออต้องเจอกี่คนต้องรับกี่โมงอ่าอ่า
ยาก ยากมากยากมาก
ไหนจะต้องเตรียมของเตรียมอะไรอีกแล้วของแม่งอ้าวยังถ้าออกไม่ได้แล้วเจอโควิดอีกเออ
เออ ใช่มันมีความท้ออยู่นะ
ลูกค้าเรามา อ่าอ่าอ่าแล้วเวลานี้ยังเป็นยังรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม
เออแต่ ท้อท้ออยู่แต่ว่าก็ทำต่ออ่ะก็เราเลือกแล้วอ่ะเออเราก็ต้องทำให้สุดก่อนอ่ะ
อืมอืม อ่าอ่า
ไม่มาตอนนั้นที่มาถามมามาถามตัวเองว่า มาชอบอะไรแบบที่ใช้เงินเยอะมากเหรอไม่นะ <laughs> คือเราก็ไม่ได้ติดแบรนด์ไม่ได้ติดอะไรเราก็บ้านๆอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นกับเราเนาะ แค่เรามีแบบเออเงินเหลือเก็บบ้างมีเงินไปเที่ยวบ้างเออ
อืม อืม
แล้วตื่นมาถ้ารู้สึกว่าเราทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแค่นั้นมันน่าจะดีกว่าที่เราฝืน
อ่ะแต่อันเนี้ยที่มาบอกว่า ตื่นมาแล้วไม่อยากไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากทำงานอ่ะเออไอ้นั่นแหละคือปัญหาที่แบบเรารู้สึกว่า นั่นคือปัญหาละ
เป็นมาเกือบสองปี
คุณคุณ อืมคุณต้องรู้สึกแล้วนะว่าถ้าไม่อยากตื่นเลยอ่ะไม่อยากไปขยับอะไรเนี่ยรู้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรเนี่ยไม่อยากเลยนั่นแหละนั่นคือปัญหาแล้วต้องต้องไปหาวิธีตอบโจทย์ตัวเองใหม่แต่มันยากนะมาแบบมา
<laughs> ใช่ใช่ กว่าจะเจอใช่ไหม
เออใช่ข้อหนึ่งคือแล้วบางคนมันมันขยับแบบนั้นไม่ได้ขยับแบบมามายังตัดสินใจแบบเด็ดขาดที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้บางคนแบบ อยากจะทำแบบนี้แหละแต่ว่าแบบ
บางคนมีภาระหน้าที่เนาะอืม
มัน มันมันมีห่วงเยอะมากใช่ที่แบบมานั่งแบบ งานก็ไม่ได้ง่าย
ใช่ใช่
เราว่าหลายคนลักษณะทำแบบนี้เด็ดเดี่ยวพอสมควรนะจริงๆอ่ะมาก็รู้ว่าในธุรกิจของอ่าร้านกาแฟมันก็คุณมีคนทำมาเยอะมันมีคนล้มเยอะเหมือนกันนะอืมนั่นน่ะมันต้องแบบต้องอยู่กับมันนะที่ไม่แบบไม่คาดหวังว่าจะต้องได้เงินเยอะในในการทำธุรกิจอ่ะเออ
ยากยาก ใช่
จริงโอ้โหแบบ
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นแบบว่าการออมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเนี้ยก็คือ
อืม
เราก็แบ่งเงินไปสามส่วนเนาะ ส่วนอีกอันนึงก็ไปลงทุนด้านอื่นอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือร้านกาแฟเพื่อให้มีรายได้เข้ามาทุกวัน
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
อีกอันนึงก็คือเป็นเงินออมเก็บเอาไว้ในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเออโอเคยังกล้าเสี่ยงกล้าลุยกับมันอยู่ เราชื่อมาพี่เราชื่อดา Thammada
ทำ มากับดา
ใช่
เอาเดี๋ยวนะคือชื่อร้านเดี๋ยวนะเดิมแหละร้านที่ร้านของพี่ชื่อธรรมดา
ใช่
ได้ไหม
ใช่
แล้วตอนนั้นเอาแล้วตอนแรกที่ตั้งก็คือเพราะว่ามากับดาเลยเหรอ
ใช่ก็คือคอนเซปต์ร้านก็คือธรรมดาธรรมดาก็คือกินได้ทุกวันเรียบง่ายซิม
อ่า
ก็ Simple Life is Beautiful อันนี้คือสโลแกนร้าน
Simple Life is beautiful อ่ะ
ใช่
ง่ายเลยแล้วก็อ๋อพอเราแตกมาเป็น
รวมกับชื่อชื่อเรากับชื่อพี่สาวด้วย
อืม
ธรรมดา Dirty ได้แล้วจ้ะ
อ่า
เป็นเกรดเป็น frothy เลยนะจ๊ะ
ไหนขอดูหน่อย
เวลาเสิร์ฟก็ชอบเสิร์ฟประมาณนี้
อ๋อมันต้องเออเป็นเกล็ดขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ เออ
ตอนเด็กนะก็เลยเอาวะ ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ตอนนี้พอมันเลยมาแล้ว เฮ้สวยจัง นี่ครับเพราะความเป็น dirty มันก็จะมีมันก็คือความคาบสกปรกสกปรกอะเนาะที่มันไหลลงเนี่ยมันถึง่ได้ชื่อนี้มามันจะแบ่ง
ใช
layer ระหว่าง นมขนมเนี่ย ก็ ส่วนมากก็ต้องไปทำแช่อุณหภูมิให้มันเพื่อ
ให้มันเย็นหน่อย
เย็นก่อนแล้วก็เพื่อที่มันจะไม่ได้อ่าแยก layer ของกาแฟลงมาเร็วไปหน่อยใช่ไหมเห็นแล้วตอนนี้เราจะเห็นเริ่ม เริ่มการไหลของ ช็อตกาแฟแล้วอันนี้มาใช้ตัวกาแฟอะไรอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ใช้ตัว blend ของร้านก็คือคั่วเข้มกับคั่วกลาง
อืมพวกกลาง
เอามา blend กัน
แต่เท่าที่เคยได้ยินมาเขาบอกว่าตอนดื่มอ่ะ มันแบ่งช็อตประมาณเนี้ยให้ดื่มประมาณสาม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 ช็อตเพื่อที่แบบ คำแรกจะต่างกันนะเพราะว่ามันจะได้กาแฟก่อนกับนม
อ่าก็ได้กาแฟก่อนใช่
แล้วต่อไปก็แบบกาแฟนมใกล้ๆกันที่เหลือก็จะแบบนมแล้วจะเหลือแบบก้นเมล็ดอ่ะไอ้ตรงนั้นจะเป็นอีกทีหนึ่งขอแล้วนะ
อืม อ่ะ
อุ้ยหอม อุ้ยหอมเออชอบกลิ่นนี้ว่ะ อืม นี่แหละความรู้สึกเราคือ ความเย็นกับ <laughs> ความเย็นกับความร้อนเจอกัน
ใช่ต้องเย็นแบบได้จังหวะด้วยนะถ้ามันเย็นน้อยกว่านี้ก็จะไม่อร่อย
มันได้ feel เดี๋ยวนะถ้าของของมามันมีรสอยู่แล้วอะคือคือนมอะมีเป็นนมเป็นรสหวานหรือว่านมจืดเหรอหรือว่ารสหวานอยู่แล้ว
คือเรามาผสมสูตรของร้านอะให้มันออกหวานนิดนึงครีมมี่หน่อย
อ่าอ่าอ่า ใช่เพราะก่อนหน้านี้เราได้ยินบอกอีกบางที่ก็จะใช้วิธีการทำนมผสมกับวิปปิ้งครีมเพื่อที่จะให้มันมีความข้น
ๆอ่าเหมือนกันเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
ประมาณเดียวกัน
เอยเออเนี่ย
แต่เราก็มีอย่างอื่นที่มาแบบเอาให้มันมีหวานนิดนึงซึ่งไม่ให้โดดไป
อ่าเป็นของตัวเองคือ ที่จะบอกที่จะบอกว่า มันกลมมากเลยนะอันนี้เราไม่ได้เราไม่ต้องถึงกับอวยนะเพราะถึงจะเป็นของร้านน้องก็เถอะเราจะบอกตามความรู้สึกเรานะ รสที่เจอระหว่างกาแฟกับนมกลมมากเลยนะความว่ากลมของเราคือ
กลมกล่อม
balance อ่ะ
ใช่
อืม โดยโดยหลักของการดื่มกาแฟ dirty อ่ะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเราต้องดื่มจากการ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 ซดขึ้นไปใช่ไหมแล้วช็อตที่เจอกัน
อ่า
ตอนจมูกเราตรงเนี้ยกลิ่นของกาแฟจะมา
หอมอโรมามันตีขึ้นอืม
ใช่ คนนี้หอมอ่ะกาแฟเนาะเม็ดมันหอมจัง อืมอันนี้เริ่มหวานแล้วช็อตที่สองคำที่สองเราจะเจอนมเยอะขึ้น
ใช่มันเริ่มตัวนม
อ๋อแล้วนี่มันมีความ creamy creamy ว่ะ
ใช่ไหม
ของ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 เนี่ย คงไม่หมดในสามคำหรอกเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอแบบหยุดท้ายๆที
เดี๋ยวดีดแน่เลยเนี่ยหลายหลายหลายแก้วแล้ว
เออดีแล้วก็เนี่ย ไม่เป็นไรวันนี้ฉันมีงานต้องทำให้ลูกค้าอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้กินโซดาค่ะขับกาแฟออกไป
อืม